รวมไปถึงคุณบอลกฤษณะด้วยค่ะคือซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณอุ้มลักขณานั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยคุณบอลเนี่ยเขาก็กำลังต่อสู้เรื่องของคดีความอยู่นะคะแต่ว่าฝ้าของสาวอุ้มลักขณาเองค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังคงเก็บตัวเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆค่ะ
อา ค่ะ อืม
นับตั้งแต่เหตุการณ์นักศึกษาหนุ่มถูกการ์ดทำร้ายร่างกายกลางสถานบันเทิง หลังมีปากเสียงไม่พอใจกลุ่มดารา ที่มีอภิสิทธิ์ไม่ให้เข้าห้องน้ำที่ร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีชื่อของบอลกฤษณะแฟนหนุ่มของอุ้มลักขณาและดาราอีกหลายคนอยู่ในร้านในวันเกิดเหตุ จนกลายเป็นข่าวดังที่สังคมเฝ้าติดตามความคืบหน้ามาตลอดสัปดาห์ ซึ่งนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกลางดึกคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และเป็นข่าวครึกโครมในวันถัดมา อุ้มลักขณาและแฟนหนุ่มได้ชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมว่าทั้งคู่จะแถลงข่าวพร้อมกันในวันอาทิตย์ โดยมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงแรมเดอะคอร์ที่ก่อนหน้านี้บอลกฤษณะอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชน จะจัดแถลงข่าวที่โรงแรม เนื่องจากทั้งคู่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้น แต่เมื่อถึงวันเวลานัดหมายกลับมีเพียงนักแสดงสาว และเพื่อนนักแสดงพร้อมกับทนายความออกมาแถลงข่าวแทน โดยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอุ้มลักขณาก็เก็บตัวเงียบ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ แม้แต่ในโซเชียลมีเดียเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วในอินสตาแกรมส่วนตัวปรากฏรูปสุดท้ายที่โพสต์เมื่อ ห้า วันที่ผ่านมา นั่นก็คือการชี้แจงว่าจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนักศึกษาหนุ่มนั่นเอง ส่วนใน เฟซบุ๊ก อุ้มลักขณายังตั้งสถานะความสัมพันธ์ว่าคบหาอยู่กับกฤษณะอมิสูร โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐพยายามติดต่อเพื่อสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของอุ้มลักขณาแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะคะของคุณอุ้มทั้งทั้งในโซเชียลเองรวมไปถึงไลฟ์สไตล์ของเธอเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นนะคะตั้งแต่ที่เธอออกมาชี้แจงผ่าน อินสตาแกรม ว่าจะมีการแถลงข่าวแล้วก็ออกมาแถลงข่าวแล้วเมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่